สวัสดีค่ะ ฉันนางนงนุช อาภรณ์พิศาล ไร่แสงรวี ห้าสิบหก หมู่หนึ่ง ตำบลหนองปากโลง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วิสาหกิจชุมชน บ้านหนองปากโลงอะค่ะ ผู้ปลูกผัก หนองปากโลง แรกเริ่มเดิมทีเราทำเกษตรกันแบบ ทำแบบฉีดยาทั่วไป แล้วก็ทำแล้วก็มันต้นทุนก็แพง ต้นทุนแพงก็เลยแบบปรับเปลี่ยนเป็นค่อยๆปรับตัวมาเป็นเกษตร จี เอ พี ใช้ปุ๋ยได้ใช้ยาได้แต่ให้ปลอดภัย แล้วพอมาเรียนรู้มาเรื่อยๆก็มาทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์คือทำปุ๋ยเอง ก็ทำมาเป็น สามปีก็ได้ทำเป็นเกษตรอินทรีย์ เราทำปุ๋ย หมักเองคือเอาขี้หมูขี้วัวขี้ไก่เอาหมักไว้ในร่มแล้วก็ทำเป็นน้ำหมัก เราทำฮอร์โมนใช้เองเป็นยอดผักตอนเช้าๆเป็นยอดผักบุ้งยอดเป็นยอดผักที่กินไม่ได้อะก็เก็บมาแล้วก็เอามาหมักตำๆแล้วก็ใส่กากน้ำตาลใส่คูโคสสมัยนั้นใส่คูโคสไว้หมักไว้แล้วก็เอาไปฉีด ฉีดเพื่อ ให้มันยาว ที่ป้าทำเกษตรตรงนี้ ชีวิตป้าได้หลุดหนี้ด้วยนะ ป้ามีหนี้ล้านหนึ่งอะแต่คือหนี้ตรงนี้เราทำอินทรีย์ทำเกษตรอินทรีย์ด้วยแล้วลูกช่วยกันลูกช่วยกันทำแล้วป้าก็ค่อยๆหลุดหนี้แล้วปัจจุบันนี้หลุดหนี้มา ห้าหก ปีแล้วเงินที่เหลือที่ได้เนี่ยก็พอกินพอใช้เกษตรอินทรีย์ถึงจะไม่รวยแต่ก็ภูมิใจสุขภาพดีคือปกติเนี่ยจะเม่นยาไงเม่นยาแล้วก็คือแพ้ยาทำกลับมาทำอินทรีย์อินทรีย์ชีวิตก็ดีนะสุขภาพของเราดีไม่แล้วเราก็กินของเราเองอะเราทานเอง ปลอดภัย เราผลิตเกษตรเราผลิตผักอินทรีย์ตรงนี้นะ เราเอาไปค่ายเราภูมิใจเราไปค่ายที่ไหนเราบอกเราค่ายผักอินทรีย์คนก็บอกเออผักอินทรีย์กินแล้วปลอดภัยเราก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งพอเวลาเราไปค่ายอุ้ยเราไม่ได้ไป แบบเหมือนเอาไปฆ่าเขาทางอ้อมอ่ะ ตรงนี้เป็นข้าวโพดอินทรีย์ข้าวโพดข้าวเหนียวอินทรีย์จะฝักจะเล็ก จะเล็กฝักเข้าแต่รสชาติใช้ได้รสชาติเหนียว แน่นหวาน วันศุกร์เราก็จะมีตลาดอยู่ที่มอ silpakorn greenmarket นะคะ ตลาดนัด silpakorn เราจะไปขายทุกวันตรงนั้น อยากซื้อโดยตรงก็ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ ไร่แสงรวี ซื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าซื้อเป็นคันรถไม่มีให้ <laughs>